บทสาธยาย เรื่องเหตุสูตร รากเหง้าแห่งลัทธิพรหมลิขิต และหนทางสู่ความเป็นพระโสดาบัน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ทิฏฐิสังยุต โสตาปฏิวรรค ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึง สี่ร้อยสามสิบ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา เหตุสูตร เป็นพระสูตรที่เจ็ด ในโสตาปฏิวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้ได้นำเสนอภาพของมิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นต้นกำเนิดของลัทธิชะตากรรมนิยม หรือพรหมลิขิต นั่นคือ อเหตุกะทิฏฐิ ความเห็นว่า ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย คำว่า นัตถิเหตุ นัตถิปัจจโย หมายถึง ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เป็นความเห็นที่ว่า ความเศร้าหมองและความบริสุทธิ์ของสัตว์ล้วนเกิดขึ้นมาเองลอยๆ โดยไม่มีเหตุปัจจัย และขยายไปสู่การปฏิเสธอำนาจของความเพียรพยายาม โดยเชื่อว่า สัตว์ทั้งปวง ล้วนไม่มีอำนาจ ไม่มีกำลัง แปรไปตามภาวะแห่งความแน่นอน และความไม่แน่นอน หรือนิยติสังคติภาวะปริณตา หัวใจของพระสูตรนี้คือ การชี้ให้เห็นถึงรากเหง้า ของความเห็นที่ทำลายคุณค่าของความเพียรพยายามนี้ ว่าก็ยังคงเกิดจากสิ่งเดิมๆ คือการยึดมั่นในขันธ์ห้า และทรงแสดงหนทางแห่งการถอนรากถอนโคนความเห็นผิดนั้น ซึ่งเป็นทางตรง สู่ความเป็นพระโสดาบัน ผู้มีสัมมาทิฏฐิในเรื่องเหตุและผล ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรหนอมีอยู่ เพราะถือมั่นอะไร เพราะยึดมั่นอะไร ทิฏฐิ จึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เพื่อความเศร้าหมอง หรือความบริสุทธิ์ของสัตว์ ไม่มีกำลัง ไม่มีความเพียร สัตว์ทั้งปวง ล้วนแปรไปตามชะตากรรม พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงความเห็นผิด ที่เป็นปรัชญาอันซับซ้อนนี้ แท้จริงแล้ว มีรากฐาน มาจากความยึดมั่นที่เรียบง่าย คือการยึดมั่นในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณนั่นเอง จากนั้น พระองค์ทรงชี้ทางแห่งการแก้ไขด้วยกระบวนการแห่งวิปัสสนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น ทิฏฐิจะพึงเกิดขึ้นอย่างนี้บ้างไหม ไม่พึงเกิดเลยพระเจ้าข้า พระองค์ทรงแสดงทำนองเดียวกันนี้กับขันธ์ห้าและอารมณ์ที่รับรู้ทางทวารทั้งหก และทรงสรุปในตอนท้ายด้วยข้อความเช่นเดียวกับพระสูตรก่อนคือ เมื่อใดที่อริยสาวกละความสงสัยในขันธ์ห้าและอารมณ์ทั้งปวงได้ เมื่อนั้นชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยในอริยสัจสี่และได้ชื่อว่าเป็นพระโสดาบัน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง กายวิภาคของอเหตุกะทิฏฐิ ความเห็นว่าไม่มีเหตุนี้เกิดขึ้นจากการมองไม่เห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผล เมื่อบุคคลเห็นว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วกลับได้ดี เขาจึงเกิดความท้อแท้และสรุปว่าทุกอย่างคงถูกกำหนดมาแล้ว ความพยายามของมนุษย์ไม่มีความหมาย นี่คือการยึดมั่นในขันธ์ห้าที่ตนควบคุมไม่ได้ จนเกิดความรู้สึกไร้อำนาจ แล้วจึงสร้างทฤษฎีแห่งความไร้อำนาจขึ้นมารองรับ สอง การยึดมั่นนำไปสู่ความเห็นผิดได้ทุกรูปแบบ พระสูตรในวรรคนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า อุปาทานในขันธ์ห้าคือบิดามารดาของมิจฉาทิฏฐิทุกชนิด ไม่ว่าจะยึดมั่นแล้วพอใจ ไม่พอใจ สรุปเอาจากสิ่งที่เห็น หรือสรุปเอาจากความรู้สึกไร้อำนาจ ทั้งหมดล้วนมีจุดเริ่มต้นเดียวกันคือ การยึดมั่น สาม สัมมาทิฏฐิของพระโสดาบัน คือการสิ้นสงสัยในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ทางแก้จึงไม่ใช่การไปนั่งถกเถียง เชิงปรัชญาว่า พรหมลิขิตมีจริงหรือไม่ แต่คือการหันกลับมาดูผู้ยึดมั่น เมื่อปัญญาเห็นประจักษ์ว่า ขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เมื่อนั้น การยึดมั่นในตัวตน ที่ต้องตกอยู่ใต้ชะตากรรม ก็จะถูกทำลายลง แต่พระอริยสาวก ไม่ได้สรุปว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเองลอยๆ ท่านกลับเห็นความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือกฎแห่งเหตุปัจจัย หรือปฏิจจสมุปบาท ท่านเห็นว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และดับไปเพราะเหตุดับ ความเพียรพยายามที่ถูกต้อง ย่อมเป็นเหตุที่นำไปสู่ผลที่ดีงามได้ เมื่อสิ้นสงสัยในขันธ์ห้า จึงสิ้นสงสัยในอริยสัจสี่ ซึ่งรวมถึงความเข้าใจเรื่องเหตุและผลอย่างถูกต้อง อันเป็นองค์ประกอบสำคัญของสัมมาทิฏฐิในระดับพระโสดาบัน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร